ร์สอะฉากที่เฟิร์สเดินเข้ามาในผับอะฉันเห็นนะ ว่าแบบเฟิร์สแบบมีการใส่ see-through
อืม
แล้วก็มีคนมีคนห่วงเรารู้สึกว่ามี มีได้ค่ะ จริงหรือไม่ไม่รู้ไงเพราะวันนั้นไม่ได้ไปกองวันนั้นที่ฉันไม่ได้ไปกองของเธอแต่ว่ามีคนแบบกระซิบมาว่าเออโทรรู้ว่า มันแอบมองตาไม่กระพริบเลยนะในตอนที่น้องอะใส่ซีทรู
ใครบอกแม่
จริงหรือไม่
ใครบอกใครบอก
ชว
อืม
บ้าไม่
มึงโลก
ไม่ใช่แค่โทรไม่ใช่แค่โทรที่แบบมองเพราะว่าทุกคนก็ต้องมองเพราะว่าชุดมันแบบชุดมันแปลกเข้าใจปะชุดมันแซ่บ
มัน ไม่แต่ว่าตอนนั้นนะที่มีเข้าฉากใช่ไหมก็จะมีแบบแกงแกงเพื่อนใช่ป่ะมีทะลงทะเลมีคนอื่นที่แบบเข้าฉากด้วยใช่ไหมอีมงอีแม็กอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืม
แต่ว่าคนอื่นอ่ะเขาก็แบบเออก็ไม่ได้สนใจอะไรแต่คนที่เพ่งเล็งเป็นที่สุดเฟิร์สรู้สึกว่าสายตาของใครในกลองมองเราบ่อยมากที่สุดวันที่เราใส่ซีทูตัวนั้น
อ่ารู้สึกเหรอครับ
คิดว่าสายตาใครคุกคามเรามากที่สุด
รู้สึกว่าสายตาที่อยู่ใกล้ๆอะครับ ของ
เขามองตรงไหน แล้วมีพี่มีคนแอบกระซิบมาพี่ก้าบอกว่าแบบอีโทไม่โฟกัสตาน้องอีโฟอีโกอีโฟแบบ แอบไปโฟกัสอะไรก็ไม่รู้หล่อนไปโฟกัส แบบ
ไอไปเต้าข่าว
อะไรของ ใช่ไหม
ไอไปเต้าข่าวอย่าเต้าข่าว
หล่อนไปโฟกัสอะไร ไม่จริง ไม่โทหล่อน ถ้ามันไม่จริงหล่อนก็พูดไม่จริงแล้วมึงไม่ใช่มาพูดว่ากูเต้าข่าวนี่มีคนบอกหล่อนแอบดูลูกเกดของน้องใช่ไหม
ลูกเกดคืออะไร
<laughs> ฮะ
อ๋อจุกเหรอไม่เห็น
เมื่อเมื่อกี้มึงมองตามด้านซ้ายมันเป็นจิตวิทยาว่าหล่อนโกหก
เขาใส่เสื้อเขาใส่เสื้องอกอีกมันจะไปเห็นได้ไงล่ะ
จริง
แล้วเฟิร์สรู้สึกไงลูกมีหนูหนูรู้สึกโดนคุกคามไหมถ้าหนูโดนคุกคามบอกแม่แม่ได้เลยนะเดี๋ยวแม่แม่จะปกป้องหนูเองมีสายตาไหนที่หนูรู้สึกว่าแบบมองอยู่นั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบไม่ปลอดภัยไหมลูก
ไม่ครับเพราะว่ารู้สึกว่าหนูสวย
ลูกแม่
<laughs>
ลูกแม่มันเลิศ ลูกแม่มันเลิศ หนูสวยอะใช่ แต่หนูต้องหนูต้องมีชั้นหนูต้องมีชั้นเชิงนะลูกเข้าใจไหมหนูไม่ใช่ว่าแบบจะอะไรแต่แม่รู้ว่าแบบ ลูกแม่มีชั้นเชิงอยู่แล้วความเจ้าหญิงของหนูเนี่ยความแบบ มันคือสายเลือด